โอเคนะฮะก็วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของงานคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับประชาสัมพันธ์เลยนะครับงานประจำปีเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับจะเริ่มในวันที่7ธันวาคมถึงวันที่12ธันวาคม2566นะครับและในวันเสาร์ที่9ธันวานะครับจะเป็นการอัญเชิญเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงแห่รอบตลาดชุมแสงนะครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับโอเคมานะครับ408เชียงใหม่นครสวรรค์ครับ วันนี้ก็เป็น วันสุดท้ายนะครับของงานคล้ายวันเกิดเจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ ปีนี้เจ้าพ่อเจ้าแม่ชุมแสงนะครับ ครบ120 ปีนะครับ
ขบวนรถผู้โดยสารสถานีรถท้องถิ่นเพื่อขบวน408หลังจากผู้สารจากสถานีต้นทางเชียงใหม่ปลายทางสถานีนครสวรรค์
ผู้คนลงนะครับก็ วันนี้ก็คืนที่4แล้วนะครับเป็นคืนสุดท้ายของงานนะครับ วันนี้ก็ไปวงเดอะรูทสีดานะครับนะมาเล่น เราจะไปจอดอีกทีที่สถานีรถไฟคลองปรากฏทับกิจบึงบรเพชรปากน้ำโพและไปสุดที่สถานีรถไฟนครสวรรค์นะครับ โอเค รถล่าช้ามาเล่นตัวเดียว นะครับล่าช้ามาไปเยอะมาก โอเค เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนคอนเสิร์ตเดอะรูท สีดานะครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศมาให้ดูโอเครอติดตามได้ฮะ สวัสดีฮะ